ใครเชียร์ญี่ปุ่นนิปปอนนิปปอนขอเสียงหน่อย พอๆกันเนาะลุงเป็นหวัดหูอื้อ รู้สึกจะพอๆกัน ตอนเล่นซะวันนั้นเป็น ตากฝนรอรับนักกีฬาฝนตกนะ ว่าใครเห็น
ถ่ายวิดีโอไว้เลยนะ ไม่ทันนะถ้าถ่ายรูป เขาเดินประมาณหนึ่งนาทีสองนาที กดค้างเลย
เห็นยังเห็นยังญี่ปุ่นญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมาแล้วครับ Japan Japan เอ้าแฟนคลับ Japan ขอเสียงหน่อย ทีมงานของท่านเดินทางมาถึงแล้ว ตอนนี้ก็เทียบท่าบขสวันนี้เรียบร้อยแล้ว ในขณะนี้ ทีมญี่ปุ่นเดินทางมาถึงแล้ว เดินทางมาถึงแล้วเดินทางมาถึงแล้ว แฟนคลับท่านใดจะมาให้การต้อนรับทีมญี่ปุ่นเชิญได้ รถเทียบท่าชานชาลาสถานีเรียบร้อยแล้ว ขอเสียงปรบมือให้การต้อนรับทีม Japan เดินทางมาถึงแล้ว
อาเจมา กรรมการคนสวย ฮัลโหล
เอาเจ้า เอาปรบมือดังๆต้อนรับทีมเจแปน จากนี้ไป ขอเสียงหน่อย มาแล้วครับมาแล้ว ท่านใดที่รอรับ ทีมที่ท่านชื่นชอบตุรกีกำลังมารอดู อะไรเนี่ยสองเมตรกว่าแล้วมั้งตุรกีเนี่ย มาเกือบสองเมตรเลย รอสูงเยอะนะ ในขณะนี้นักกีฬาทีมชาติตุรกีก็เดินทางมาถึงสถานีบขสที่เรียบร้อยแล้ว อ่าตุรกียะตุรกี ตุรกีนะขอบคุณมากเลยผมก็ต้นตะกี้ตะกี้อยู่นี่ อ่าเอตูอะไร ตุรกีนะเอาโอเค ในขณะนี้ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกี ก็เดินทางมาถึง เป็นที่เรียบร้อยนะครับจากนี้ไปก็ จะเดินเข้าสู่สนามเตรียมความพร้อมในการที่จะซ้อมขอเสียงปรบมือให้การต้อนรับทีมตุรกี
อีพอ